สำหรับการเฝ้าระวังคลัสเตอร์ต่างๆนะครับวันนี้ไม่พบคลัสเตอร์ใหม่นะครับจังหวัดเชียงใหม่เราคงยังเหลือคลัสเตอร์ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับจำนวน 11 คลัสเตอร์ครับ ดังนั้นก็ขอเรียนเชิญพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับทุกท่านนะครับอย่ากาดตกนะครับโดยรักษามาตรการป้องกันโรคส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัดนะครับและที่สำคัญก็คือการรวมใจฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 นะครับให้มากกว่า70%นะครับตามนโยบายที่เป็นวาระแห่งชาติครับ ของเราก็จะเหลือเวลาอีก 3 วันนะครับที่จะถึงวัน kick off นะครับคือวันที่ 7 มิถุนายน 2014 นี้นะครับที่เราจะเริ่มการฉีดวัคซีนของคนเชียงใหม่ครับ ต้องเรียนว่าท่านที่จองฉีดวัคซีน นะครับในระบบหมอพร้อมไว้แล้วนะครับโดยเฉพาะท่านผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับที่ได้รับคิวเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็เตรียมเข้ารับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาได้ทุกคนนะครับถ้าท่านยังไม่รับการติดต่อจากโรงพยาบาลที่ท่านจองไว้นะครับขอให้ท่านติดต่อกลับนะครับที่โรงพยาบาลที่ท่านจองไว้ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่อายุต่ำกว่า 60 ปีนะครับ และได้จองคิวไว้แล้วนะครับในช่วงของเดือนมิถุนายนนะครับ ก็ขอเชิญชวนท่านฉีดวัคซีนชิโนแวคนะครับซึ่งมีความปลอดภัยเหมือนกันนะครับโดยว่าบุคลากรทางแพทย์การแพทย์เนี่ยนะครับก็ได้ ฉีดวัคซีนยี่ห้อนี้ไปล่วงหน้าแล้วนะครับผมแต่หากท่านยืนยันนะครับที่จะฉีด วัคซีนแอสตราเซเนกาอยู่นะครับก็ขอให้ท่านนะครับไปจองคิวฉีดนะครับในเดือนต่อไปได้ที่โรงพยาบาล นะครับซึ่งท่านอาจจะจองโรงพยาบาลของรัฐหรือมาเอกชนก็ได้นะครับในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ฝากพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะครับว่า ในการฉีดวัคซีนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเวลา170เนี่ยจะทำให้เชียงใหม่นะครับผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับฉีดวัคซีนนะครับหยุดเชื้อเพื่อชาวเชียงใหม่ด้วยกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังข่าวสารจาก ศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด -19 ของเชียงใหม่ในวันนี้ครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับท่านครับสวัสดีครับ